สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เลขเด่นเจ็ดเซียนนะคะ เลขเด่นเจ็ดเซียน เจ็ดเซียนงวดประจำวันที่ หนึ่งสิงหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเอามานำเสนอ ท่าน ผู้ชมให้ เป็นแนวทางนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นของเจ็ดเซียนงวดนี้เขาจะเด่นสี่ กับห้านะคะ เขาจะเด่นสี่กับห้า เจ็ดเซียนงวดนี้เนี่ย นี่คือเลขเด่นเจ็ดเซียนนะคะ เอามานำเสนอท่านให้พิจารณานะคะ สี่จะเข้าหรือไม่นะคะสี่ห้าจะเข้าหรือไม่ สี่กับห้าจะเข้าหรือไม่ เรามาพิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วตัวรองก็คือหนึ่งนะคะ ตัวทองรองก็คือเลขหนึ่ง เลขเด่นงวดนี้นะคะ ที่มา หลายสำนักนะคะที่เข้ามาตรงกันเนาะก็คือ เลขสี่กับเลขห้าเนาะ ส่วนมากก็จะมาเลขสี่นะคะ นี่เจ็ดเซียน วี ไอ พี มาห้านะคะ ตองเก้า ส่วนมากจะเป็นบนนะคะตองเก้าพารวย ศูนย์หนึ่ง ล่างสี่ห้า หนึ่งสี่ห้าหรือห้าหนึ่งสี่นะคะ อันนี้เจ็ดเซียนนะคะนี่ เจ็ดเซียนตรงนี้เด่นหนึ่งนะคะมีหนึ่งสามหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ อันนี้สงสัยจะเป็นเลขท้ายเนาะ เจ็ดเซียนออกมาใหม่นะไม่เหมือนงวดที่แล้วเนาะไม่เหมือน ใบข่าวที่แล้วเจ็ดเซียนนี่ เราก็คำนวณ เข้าอยู่นะคะนี่ ของสำนัก นี้นะคะ แต่ว่างวดนี้เขา ปกติจะเป็นบอกล่างเนาะ งวดนี้เขาเอาบนมานำเสนอด้วยก็คือหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งสี่นะคะสามหนึ่ง ห้าหนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ สี่ แปดแล้วก็สี่เจ็ด บางสำนักเขาก็มาสี่เก้าเนาะ งวดนี้ของเขาก็เด่นสี่มาหลายสำนักนะคะ ก็มีศูนย์สี่หนึ่งสี่เนาะ เลขเทพเจ้า นี่ค่ะ อันนี้ก็ องค์ครูก็มาสี่หก มาสี่หกมาเก้าหกนะคะ อาจจะเป็นหกเก้าสี่หรือหนึ่งหกสี่ก็ได้ นะคะ อันนี้เป็นเลขที่แอด คิดว่าเข้านะคะ ก็คือเลขสี่เนาะ เลขสี่กับเลขห้านะคะ นี่ อันนี้คิดว่าจะเข้า สองตัวนี้นะคะ หรือไม่ก็ตัวใดตัวหนึ่งเนาะ ยิ้มรับโชค มีสามมีสี่แล้วก็ ล่างสี่ห้าล่างก็ยังมีสี่ห้าเหมือนเดิมเนาะ คาถามหารวยมาแปดนะคะมา พลังบุญมาหนึ่ง เลขเงินทองมาหนึ่งหกนะคะหนึ่งหก พลังบุญมาหนึ่ง อันนี้เป็นเลข ท้ายสองตัวนะคะ หลักสิบที่มาชนกันก็คือห้านะคะ อืมอืมมาชนกันกับหลักหน่วยก็คือเลขห้า สี่ห้าหน้าเอาไปพิจารณานะคะ หรืออาจจะเป็น สี่เก้าห้า ห้ายังคงติดอยู่นะคะ ห้ายังคงติดอยู่ อันนี้เป็นหวยล็อกนะคะ หวยล็อกสามตัวเต็งโต๊ด ส่วนมากแอดจะชอบที่มีเลข ถ้าเราจะ เอาไปพิจารณาก็คือ เลขติดห้านะคะ เลขล่างนะคะนี่ ก็ยังมีห้าอยู่นะคะ สิบเซียนนี้ก็จะเด่นห้า ถ้าเด่นห้าก็มีพวกนี้นะคะ สามห้าสี่ห้า ห้าห้าหกห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเจ็ด นี่คือเลขเด่นห้า อันนี้คือตารางสูตรล็อก เขาจะเด่นหนึ่งนะคะ แล้วก็เด่นสี่ เขาจะเด่นหนึ่งแล้วก็สี่ ถ้าเด่นหนึ่งก็มีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกนะคะ ถ้าเด่นหนึ่ง อันนี้เขาจับคู่เลขล่างให้มานะคะ จับคู่เลขล่างให้มา เอาไปพิจารณาได้นะคะ แล้วก็จับคู่เลขบนนะคะ จับคู่เลขบน มีศูนย์หนึ่งสองนะคะ จับคู่เลขบน จับคู่เลขล่างนั้นมีห้าหกเจ็ดนะคะ ส่วนเลขสามตัวนั้น เลขงวดนี้มีห้านะคะ ท่านก็ไปหาดูช่อง ช่องที่มีเลขห้า หรือ ห้ากับสี่เนาะ ห้ากับสี่ เลขเด่นงวดนี้ ของเลขเจ็ดเซียนนะคะ เลขถุงเงินมาหนึ่งนะคะ เลขหลวงปู่ให้มาสี่กับห้า สรุปแล้วเลขเด่นงวดนี้ แอดคิดว่า สี่นะคะ สี่จะเข้า สี่จะเข้านะคะ นี่ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป เลขเด่นงวดนี้ บน สี่กับห้านะคะ ส่วนล่างนั้นแอดคิดว่ามา เดี๋ยวดูสำนักอื่นก่อนนะคะ จะดูเลขท้ายสลาก กินแบ่งรัฐบาลให้นะคะ ส่วนเลขท้ายนะคะ ก็คงจะเป็นเลขห้าสามนะคะ สรุปแล้วสี่กับห้ามาบน ส่วนห้ากับสามนั้นมาล่างนะคะ นี่จะเป็นเลขล่างสามห้าห้าสามเนาะ จอมโหดเขาก็ให้มาแบบนี้ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่าน เอาไปพิจารณานะคะ เด่นห้าแล้วก็เด่นสี่เนาะ ก็ขอให้ท่านจงโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ